สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แห่ส่งกำลังใจ แอดมินดังเพจบ้านดุง สูญเสียภรรยาเก๋งชนสิบล้อ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงาน เกิดอุบัติเหตุเศร้ากับครอบครัวนายวีรพลรักเสมอวงแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต เมื่อภรรยาประสบอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ เสียชีวิตกลางดึกคืนวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยนายวีรพล พร้อมญาติญาติรับศพภรรยากลับมาตั้งสวดอภิธรรมศพที่บ้านท่ามกลางความโศกเศร้า สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายอุดรธานี สกลนครต่อบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี รถยนต์เก๋งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้ออย่างแรงสภาพรถพังยับเยิน นางสาวปิยนาถรักเสมอวงศ์หรือต้าอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งภรรยานายวีรพลรักเสมอวงศ์แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยระหว่างนายวีรพลพร้อมครอบครัวนิมนต์พระไปเชิญวิญญาณภรรยากลับบ้านที่บ้านดุงบรรยากาศสุดสลด นายวีรพลร้องไห้ตลอดเวลาปากพร่ำพูดบอกให้ดวงวิญญาณภรรยากลับบ้าน ขอโทษทุกอย่างที่ผ่านมาที่ให้เวลาให้ความอบอุ่นแทบจะไม่ได้เลย ตั้งแต่เป็นแอดมาอดทนยอมให้ทำในสิ่งที่รักชอบทุกอย่างขอให้อโหสิกรรมให้ทุกอย่าง สัญญาจะดูแลลูกให้ดีที่สุดขอโทษที่ทิ้งให้อยู่กับลูกกินข้าวกับลูกสองคน และภรรยาจะอยู่ในใจทุกคนตลอดไป ส่วนบรรยากาศที่งานศพมีผู้มาร่วมอาลัย แสดงความเสียใจจำนวนมาก พร้อมให้กำลังใจนายวีรพลและครอบครัว โดยมีกำหนดฌาปนกิจศพที่วัดศรีพดุงตศรีสุทโธอำเภอบ้านดุงจงอุดรธานีวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ สำหรับนายวีรพลรักเสมอวงศ์เป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตชอบช่วยเหลือคนอื่นหลังไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย และจังหวัดเชียงใหม่กลับบ้านมาได้สามวันก็ได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นมือขาดหมอนัดผ่าตัดนอนรักษาตัวที่สมเด็จพระยุพราชบุญดังหมอนัดผ่าตัด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ แต่ได้รับข่าวร้ายภรรยาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจึงขอหมอจัดการศพภรรยาก่อนเข้าผ่าตัด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ